ครับเดี๋ยวเรามาดูประสบการณ์วัตถุมงคลรุ่นแรกของครูบาปารมี
เออเดี๋ยวลืมไป อันนี้
นะครับ เป็นรุ่นแรก เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของครูบาปารมี มีลูกศิษย์ผู้หนึ่งนะเขาทำอาชีพบรรทุกรถบรรทุกสินค้าเป็นส้มลงจากดอยนะปรากฏว่ารถคันนี้ได้เกิดอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำตกสะพาน นะสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ สภาพเป็นอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยในวงกลมเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายนะมีล็อกเก็ตครูบายืนยันว่าเขาเชื่อมั่นว่าเขารอดชีวิตจาก ล็อกเก็ตของครูบารุ่นแรกที่ปลุกเสก เมื่อครูบาอายุครบ 45 ปีนะปัจจุบันนี้ 51 2568 อายุ 51 ปีนะครับ เนี่ยล็อกเก็ตเกิดปาฏิหาริย์ชัดเจนเพราะคำอธิษฐานที่ครูบาตั้งใจสร้างให้เกิด ประสิทธิภาพคุ้มครองป้องกันภัยให้กับผู้ศรัทธาจริงๆนะดูสภาพรถครับ สภาพรถแทบจะไม่เหลือชิ้นดีเลย นะดูเอาครับสภาพรถนี่น่าจะ เอาไปซ่อมไม่ได้แล้วนะต้องขายเป็นซาก เศษเหล็กเท่านั้น นะครับเนี่ยดูสภาพครับตกจากภูเขาตกจากสะพานนะครับ เนี่ยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะครับ เนี่ยล็อกเก็ตรุ่นแรกของครูบาปารมีนะเป็นที่อัศจรรย์ครับที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วแคล้วคลาดปลอดภัย อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ เนี่ยดูสภาพรถ แทบ ไม่เชื่อสายตานะครับว่าแคล้วคลาดได้อย่างไรนะครับเนี่ย นี่เจ้าตัวเขามาออกมายืนยัน เป็นล็อกเก็ตที่ได้รับจากครูบาบารมีรุ่นแรกนะเป็นรุ่นแรกที่ครูบาบารมีตั้งใจสร้างอธิษฐานจิตให้เต็มที่แล้วก็สร้างแค่ รุ่นเดียวในครั้งนั้นนะเมื่อท่านอายุครบ 45 พรรษาอายุ 45 ปีนะครับ นะสภาพรถ เป็นที่อัศจรรย์นะครับ สำหรับท่านใดที่ มีความศรัทธาเลื่อมใสอยากจะได้ล็อกเก็ตไปบูชานะเดี๋ยวทักเข้ามาทาง ID Line หรือสแกน QR Code นะครับ ทาง เรายังพอมีแบ่งปันให้นะครับก็แต่เหลือไม่มากแล้วนะครับจำนวนเหลือไม่มากแล้ว ท่านใดที่อยากจะได้ไป ไว้บูชาทักเข้ามาทาง ID Line นะครับ ทางเรา จะได้นำปัจจัยส่วนหนึ่งมาทำนุบำรุงวัดอุโบสถแสนตอแห่งนี้นะครับแล้วก็ใช้ในกิจกรรมของสงฆ์สืบต่อไปนะนี่เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกของครูบาหรือจะเป็นล็อกเก็ตอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่น2นะตัวนี้เป็นรุ่น2นะตัวนี้จะมีความสวยคมชัดแล้วก็มวลสารค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ส่วนมากลูกศิษย์อยู่ต่างประเทศ นะครับต่างประเทศเขาจะบูชา กันมากนะครับ นะจะมีความวิจิตรค่อนข้างจะมาก นะครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ครูบา ปารมีท่านตั้งใจสร้างไว้ให้กับ สาธุชนทั้งหลายนะครับ ได้น้อมนำไปเป็นสังฆานุสตินะครับ นะ เกิดพลังอานุภาพ อย่างที่เราเห็นเป็นประจักษ์ตะกี้นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากครับกับประสบการณ์รถบรรทุกตกจากสะพานนะ ตกจากสะพาน แล้วรอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับ เนี่ย แคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆครับ สภาพรถไม่มีชิ้นดีเลย แคล้วคลาดด้วยล็อกเก็ตรุ่นแรกของครูบาปารมีแห่งวัดอุโบสถแสนตอแห่งนี้นะครับ เนี่ย เจ้าตัวออกมายืนยันแล้ว ยืนยันว่าแคล้วคลาดด้วยพุทธคุณ จิตอธิษฐานของครูบาปารมีเป็นผู้อธิษฐานจิตไว้ให้นะครับ เนี่ย สภาพไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับ
รูป